สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ทางช่องนะคะไม่การันตีนะคะ ว่าแนวทางที่ให้เนี่ยจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ มาครับ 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 สามรัฐนี่มีทั้งปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ไปในใบเดียวเลยนะคะ ทุกคนลองมาลองมาดูของเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราให้ในกลุ่มแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ใบเดียวค่ะ ทั้งปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อคืนก็ปังนะสามรัฐอะเราลงแต่อยู่ในกลุ่มไม่ได้ลงในนี้นะคะ ปกติเขาไม่ได้ลงในนี้อยู่แล้วแต่ว่า ตอนต่อต่อไปเนี่ยเราจะพยายามลงคลิปให้ให้ได้เยอะๆค่ะ จะเป็นคลิปที่ไม่ยาวเราก็ให้ได้เยอะๆนะคะ แต่ลงเฉพาะช่วงเย็นนะตอนเช้าอ่ะนิจีนหั่งอะไรนะอยู่ในกลุ่มนะ มา ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด แก้ว กำลังอัดคลิปอยู่ อะไรเนี่ย ห้ามโทรนะ ห้ามโทร เน้นนะฮะ หนึ่งเก้าก็อาจจะเป็นหนึ่งหกแต่ว่ามีหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็แบบอยากจะเจาะให้นะคะทุกคน ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้านะคะนี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดจ้า เจ็ดหกค่ะ เจ็ดสาม อาจจะเป็นหนึ่งสามก็ได้นะคะตามภาษานะทุกคน ตามภาษาเรานะฮะ มีหนึ่งสองก็ต้องมีเจ็ดสองนะทุกคน นี่เก้าสอง นี่นี่นี่หนูนี่เติมนี้ให้หน่อย มันชอบมานะทุกคน หนึ่งห้าคู่กับเจ็ดห้า ไม่รู้เหมือนกัน เดา นะครับ สามตัวอะไรเอ่ยนะ เอาไปสองตัวไปไปเบิ้ลก่อนไปเบิ้ลก่อน
แก้วลูปี้ให้เอาเบียร์ให้ เบียร์สิงห์
อืม <laughs> มีความพยายาม เจ็ดศูนย์หนึ่ง เบาๆ <laughs> นะประมาณนี้แหละ วินได้อะไร วินห้าตัวค่ะ สำหรับใครที่จะวินสามตัวนะ นี่นะ เด่น หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ที่จริงอ่ะ ถ้ามีเวลาอยากลงลาวตอนเช้าให้ด้วยนะ ลาวพวกอะไรอ่ะ ต่างๆ ที่มีห้า มีห้าลาวอ่ะ ลาวตอนเช้าอ่ะ ลาวอะไรวะ ลาวอะไรวะ อืม ลาวอะไรนะ ลาว อ้าว ประชาชนลาว สันติภาพ ประตูชัย อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ มาเดี๋ยวแก้วเน้นให้นะ ที่กันนั่นนี่แหละ เดา ก็เน้นหมดนี่เลยค่ะ ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นแค่แนวทางนะคะ สามรัฐปกติกับ วี ไอ พี นะ ทุกคนดูให้ดีนะคะ วันที่สองจ้านะคะ สามรัฐปกติกับ วี ไอ พี นะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ชอบเด่นไปเด่นเด่นหนึ่งกับเก้านะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ อ่า จะหนึ่งสี่เก้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนก็วินเอาเด้อนะ นี่ประมาณนี้นะ ขอให้โชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคน ประมาณนี้แหละจ้ะ รับชมเพื่อความบันเทิงขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ปังๆนะคะ เฮงๆเด้อ